ระบบโลกแห่งความเป็นไปได้ มีแบบพิมพ์เขียวชุดจำเพาะของมัน ซึ่งระบุอิสรภาพและขอบเขต และโครงสร้างที่เหมาะสมสำหรับการเติมเต็มช่องว่างแห่งประสบการณ์ของจิตวิญญาณและคุณค่าชีวิต แบบพิมพ์เขียวเหล่านั้นไม่ใช่ภาพภายในอันดีเลิศ และในบางระดับ แบบพิมพ์เขียวเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงได้ เพราะการกระทำภายในระบบความเป็นไปได้ จะเปลี่ยนแปลงและขยายภาพทั้งหมด ดังนั้นแบบพิมพ์เขียวจึงเป็นเสมือนการวางแผนงานภายในที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ แต่ในบางระดับแบบพิมพ์เขียวเหล่านั้นก็เป็นความคิดอันเป็นอุดมการณ์ บุคคลตัวตนเช่นเธอทั้งหลาย ต่างก็มีแบบพิมพ์เขียว ซึ่งบรรจุไปด้วยข้อมูลจำเป็นที่จะสร้างตัวตนที่เธอพึงพอใจในระบบความเป็นไปได้ที่เธอรู้จัก แบบพิมพ์เขียวเหล่านี้มีอยู่ในชีวภาพ และมีอยู่ในทุกระดับทางกายภาพ จินตภาพ และจิตวิญญาณ ข้อมูลเหล่านั้นสารอยู่ในยีนส์และโครโมโซม แต่ข้อมูลเหล่านี้ก็มีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปต่างหาก ไปจากยีนส์และโครโมโซมด้วย โครงสร้างทางกายภาพเป็นเพียงภาพสะท้อนของข้อมูลเหล่านี้ เผ่าพันธุ์ของมวลมนุษย์มีแบบพิมพ์เขียวอยู่ภายในภาวะจิต มันมีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปในโลกภายใน ซึ่งแยกไปจากโลกภายนอกทางกายภาพ เธอทั้งหลายต่างก็นำเอาข้อมูลจากแบบพิมพ์เขียวเหล่านี้ มาสร้างทฤษฎี ความคิด อารยธรรม และเทคโนโลยี โดยแปลข้อมูลเหล่านั้นเป็นภาวะทางกายภาพ นักปรัชญาในสมัยโบราณมองเห็นโลกภายในเป็นโลกที่ดีเลิศ แต่การที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดไปสู่ภาวะที่ดีเลิศ หมายถึงว่าสิ่งนั้นๆได้สำเร็จเสร็จสิ้น และไม่อาจจะทำอะไรได้มากไปกว่านั้นแล้ว ภาวะดีเลิศจึงเป็นการปฏิเสธคุณลักษณะอันซ่อนเร้นของการสร้างสรรค์ ซึ่งแสวงหาความก้าวหน้าที่จะแซงตนเองต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น อุดมการณ์ของโลกภายในอันดีเลิศยังผลให้มนุษย์ถึงทางตัน เพราะแบบแผนตัวอย่างสำหรับโลกภายนอกเป็นสิ่งที่ดูเสมือนจะเสร็จสมบูรณ์แล้วอย่างดีเลิศ มีคนจำนวนมากที่มองเห็นโลกภายในเป็นต้นกำเนิดของโลกภายนอกอันเป็นกายภาพ แต่พวกเขาจินตนาการว่าเป้าหมายของมนุษย์คือการสร้างภาพอันดีเลิศเหล่านั้นให้กับโลกภายนอกทางกายภาพอย่างสุดความสามารถ ความเข้าใจในทิศทางดังกล่าวทำให้มนุษย์เข้าใจว่า เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างโลกภายในอันงดงาม มนุษย์ จึงเพียงแต่เพียรพยายามที่จะลอกเลียนโลกภายใน ให้เป็นภาวะทางกายภาพ แต่ก็ไม่เคยทำได้อย่างดีเลิศเท่าโลกภายใน ในอุดมการณ์ของเขา ในนัยยะนี้ การให้และการรับ การเคลื่อนไหวเข้าออกระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงภายในและภายนอก จึงกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดแยแส ทั้งที่จริงแล้ว มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของโลกภายในด้วยเหตุผลตามธรรมชาติของจิตวิญญาณ ซึ่งสร้างสรรค์แบบพิมพ์เขียวเหล่านั้นอย่างเป็นอัตโนมัติ ซึ่งเขาใช้เป็นข้อมูลแนะแนวในระดับอื่น ในบางระดับ ศิลปินระดับปรมาจารย์ ไม่เพียงแต่จะจับภาพทางกายภาพของความคิดในโลกภายในไว้ได้เท่านั้น แต่พวกเขายังมีส่วนร่วมในการสร้างความคิด หรือแบบฉบับภายในอีกด้วย โลกภายในในความหมายของเธอ ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของความคิด ที่ยังไม่ได้กลายมาเป็นความจริง แต่ความคิดและความเป็นไปได้เหล่านั้นไม่ได้มีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปภายนอกจิตวิญญาณและสติสัมปชัญญะ โลกภายในเป็นอุดมการณ์ที่อยู่ในหัวใจของมนุษย์ และในขณะเดียวกัน มนุษย์ก็เป็นผู้สร้างโลกภายในขึ้น จากความรู้อันลึกซึ้ง ในการเป็นตัวตนที่คาบอยู่ในโลกแห่งกาลเวลา การมีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปของจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่ชาญฉลาด และเต็มไปด้วยความเมตตา จิตวิญญาณรู้จักตัวตนของมันดีในร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์ มันจึงส่งบางส่วนของมันล่วงหน้าไปในกาลเวลา เพื่อทำให้มนุษย์รู้และสร้างแผนผังที่จะติดตามจิตวิญญาณไปได้ในภายหลัง มนุษย์ถือกำเนิดมาพร้อมด้วยความมหัศจรรย์ เหินฟ้า และความเรียบง่ายเดินดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ พระเจ้าหรือเทพ เทวดา มีอยู่ในตัวมนุษย์ พระเจ้าหรือเทพเทวดาเรียกร้องความเป็นมนุษย์ในความศักดิ์สิทธิ์นั้น และในขณะเดียวกัน พระเจ้าหรือเทพเทวดาก็เรียกร้องที่จะมีประสบการณ์เดินดินบนโลกมนุษย์ เธอทั้งหลาย ยังไม่เข้าใจในตนเอง เธอมักจะพยายามเอาความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าหรือเทพเทวดาไปวางไว้นอกเหนือตนเอง นอกเหนือกรอบหรือแบบแผนของชีวิต บทฝึกฝนที่ฉันไว้ให้ในหนังสือเล่มนี้ และในหนังสือโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิติ เป็นการฝึกฝนที่จะทำให้เธอคุ้นเคยกับความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโลกภายในและโลกภายนอกอันซ่อนเร้น เพื่อให้เธอได้สัมผัสกับภาวะอันเป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณ อันเป็นร่างกายเนื้อหนังของมนุษย์ และช่วยให้เธอมองเห็นภาวะที่เธอเรียกกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ พระเจ้าหรือเทพเทวดาที่มีอยู่ในตัวเธอ ฉันหวังว่าบทฝึกฝนเหล่านั้นจะช่วยให้เธอมองเห็นความเป็นไปได้ของจิตวิญญาณในร่างมนุษย์ และทำลายกำแพงที่เกิดจากความคิดอันจำกัดของเธอลง ฉันปรารถนาที่จะช่วยให้เธอเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติอันจำกัดของมนุษย์ และในขณะเดียวกัน ฉันก็ปรารถนาให้เธอเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ พระเจ้าหรือเทพเทวดา มันอาจจะฟังดูประหลาด หากฉันจะบอกว่า ถ้าเธอเปลี่ยนความเชื่อนี้ได้สำเร็จ เธอจะตระหนักได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ในตนเอง